ไอ้หนูนุ้ยมานี่ ครับ มึงไปจับผู้ชายคนที่ต่อยหน้ามึงไหมกู จนใจเรื่องเงินพอที่แต่แล้วอย่าไปผมปรำก็ไปตามวันเหล่าเลย แต่นี่กูสั่งมาเนี่ย แต่ฉันตั้งในห้องไงแต่ผมต้องต่อยบนรถลำคุมบนนั้นเนี่ย ไอ้หนูนุ้ย มึงมีความคิดจะแดกข้าวบ้านกูต่อไปไหม โอ้ข้าวกินแล้วไม่กินนี่กินไหน มึงคิดจะแดกข้าวบ้านกูต่อไปมึงไปจับผู้ชายคนนั้นมากู ไม่อย่างนั้นมึงไม่ต้องแดกข้าวบ้านกูเด็ดขาดไป ว่าป้านั่นมันใจไปได้ตัว มาแล้วกินข้าวก่อนนะต่อไปนั้นมาคิดไม่เรื่องแรก เรื่องใจนู่นแหละ ไอ้แทงมาดิ ไอ้เวกมีแผลที่ปากไอ้หนูนุ้ยมีแผลทำไมที่มึงไม่มีแผล มาดิ ไอ้เปรตนี้ไม่สามัคคีพวกเนี่ย กูได้ยินแล้ว เห็นไหมข้าว เล่นกับกูดีแล้วก็กูมาข้าวมาไหม ชีวิตไอ้เทงกับว่าครัวเพื่อนกูไม่โตตั้งแต่แรกแล้วกูบอกมึงให้รู้นะกัน ชีวิตกูแก่เท่านี้กูไม่กู้ใครระกำที่แต่เตเตียเพื่อนกูกูมึงอย่านึกเลยนะว่ากูอีกรัวหวาน แรงดีกูกูแรงดีเขากูแรงไม่ดีหวานกูไม่ติดแรงดีต่ำมากนะเข้าใจไหม ชีวิตไอ้เทงตาก็ห้องในจอกไอ้โตจำกูไว้นะ ตราบใดผู้ใดยิ้มกับจอกเข้าในจอกยิ้มตาก็ทำหน้าเหมือนพี่กับจอกเข้าในจอกมันเหมือนพี่เข้าใจไหม เขาให้เกียรติกูกูให้เกียรติเขาก็ไม่ให้เกียรติกูหวานกูไม่เกียรติ แรงดีกับกูตาแรงไม่ดีกูไม่ดีกับเขา เลยทิ้งอุบาทตัวมาจริงอะไร เออไอ้เท่งมานี่ นี่กูให้เกียรติมึงแล้วเออคนเรามนุษย์แม่เกียรติมนุษย์แหละเกียรติใคร กูมาดูที่ว่าควายการอภิปรายนารัฐบาลบ่ วันนี้ไอ้เท่งอภิปรายของกูแต่ ปันนี้โทนากูเป็นข้อปรึกษากรณีพิเศษจริงกูชีวิตกูเกิดมาจากนี้เรื่องคนไม้เกียรติคนหลุกไม่ชอบ มึงเออกูก็เหมือนเออ ข้านี้กูยกเป็นตัวอย่างครอบครัวครอบครัวไปอยู่ข้างบ้านเราครอบครัว ครอบครัวนี้ตาวแต่ที่กูจำได้ก็ไม่เคยให้เกียรติกันเลย เคยต่อเคยพวกกับเมีย พวกกับเมียยังไม่ให้เกียรติกันเลยอ้อก็ไม่มั่วครับ พวกตะมันเดินตรงเบื่อเลื่อเมียไม่เคยทำเลยเลยย่างตั้งมาต่ำเต้าเลยแบบนั้น เดือนหนึ่งสามสิบวันเมียแรงดีกับพวกวันเดียวคือวันเดือนเดือนออก ถ้าบอกวันเดือนเดือนออกแหละตัวนวลเหยียดแตกแม่ที่เขาแรงดี พี่เออพี่อาบน้ำแต่พี่น้องซื้อซับผู้ไหวแล้วแล้วอาบแต่พี่ พอพวกเข้าในห้องน้ำถือว่าอยู่ปลื้มแต่พวกไม่แคว้นกางเกงไว้นอก กันนี้เสื้อก็หลักหนักเบียร์อ๋อ เขานับเบี้ยพวกเขาอ้อย่านับนับไปโทษจำกูนะตามใจเมียกูเมียเคยตาหลักนับเบี้ยในเปล่าเลยหยัดแตดแม่มลึกนะวัน พอลาเออ คนเราไว้เกียรติพวกต้องนับต่อหน้าพวกพวกได้ยิ้มแย้มแจ่มใสว่าดูเงินเดือนเราเมียนั่งนับอยู่ดูมันมีความสุขไหมทุกนี่หลักครับ แล้วจำเราเบี้ยในป่าเปื่อนก้าจากบ้านเลยรู้กูเหยียดแตกแม่เหยียด พอเบี้ยก้าจากที่บ้านเลย
อ๋อ นี่ไปน้อยจะที่ตาแล้วล่ะเวะ
ไอ้ทำตามมาเดินเองไหม เพราะว่าจะกินนมจีนกันแล้วหนูเออสิบบาทนุ่มวะ
อ๋อใช้ข้าวแต่บ้านแดงไม่ได้ไอ้ตายโหงต้องแดงหนุ่มจีนตามตางกันแล้วเวะ
อุบาทไหมมึงวะ เขาด่าพวกเขาไม่รู้ด่าแต่กูเสียใจตัวกับพวกด่ากูเสียใจคือกับมาเลยกลาง ปันเถอะก็อ๋อกับพวกด่าพอกับมาเลยกลาง พวกเด็กยังไปด้วยอยู่ไอ้ปรีไดปี้ไอ้อุบาทพอกับมาเลยชูลี่
นั่นไปเล่นอะไรมาเลยลูกลูกสกปรกเย็นไม่เย็นไหมมานี่แม่จะ
อาบน้ำไหมกูเหยียดได้ไหมเมียกูเหลือเลยพอมึงดู กับมาแรงกลางกับพวกแหละด่า ใต้รู้ไหมกันรู้ไหม เออพันนั้นแล้วกูชอบปลอม กูก็เกลียดกูเกลียดก็ก็ไม่คือกูไม่เกลียดกูไม่อ่าน เออที่กูเกลียดมึงแล้วมึงนี่เรื่องมากไม่ใช่เรื่องมากครับนี่เหตุผลครับเออ กูอยากที่จะถามมึงว่าผู้หญิงคนที่เวกว่ามึงเห็นไหมเห็นครับ สวยไหมสวยครับ แล้วผู้ชายคนที่ต่อยไอ้เวกเห็นครับ แล้วทำไมที่มึงไม่ช่วยเหลือจับผู้หญิงคนนั้นส่งมาให้กู นะจ๊ะเอา ไอ้เวกบอกกูว่าต่างหากติดมือกูราคาแสน แล้วพามันทำเรื่อง กูมาขายเหรอ อ่าไม่รู้ ผมเมื่อรู้ที่แล้วกับผมปฏิมใหญ่มาแถวนี้ก้องที่เกิดค่ายกันมั้งไงนอหยอดพอนอไม้ ขี้ยางปลอก ไอ้เทงเกิดมาโย่แถวนี้เลยผมไม่ใกล้คนทุกคนที่กับเลยผมไม่รู้ที่ว่าคนของใกล้กันโลแถวไหน ไอ้เทงนะบูบาดาว มาจริงไหม เออมึงนี่เรื่องมากติดมือกูกูจัดการขายเรียบร้อยทุกคนเห็นไหม แต่ถ้าชายผมจับเด็กหมายถึงใกล้ก็โทษอย่าเตือนชายผมนะครับ ถ้าชายถอดสะพานพุนตะด้นช่วยเลือกคนจนวัดว่าเดือดร้อนช่วยได้กับแต่ใต้เรื่องอุบาทผมไม่ทำครับ เรื่องอะไรอุบาท เรื่องแทนนุ่นๆกายเวกทำมาเลย แล้วเรื่องอะไรที่มึงว่าอุบาท จับเด็กมากักขังแล้วส่งค่ายนั้นอุบาทครับ นั่นคือหาในเวกายนุ่น ไอ้เวกายนุ่นที่มันเหมือนมันทำมึงอย่าลืมว่ากูสั่ง มึงกตัญญูบาทกันเลย นึงด่ากูกูแล้วกูว่าไร เมื่อตนุบาทจริงอ่า ต้นอย่าลืมว่าเด็กตั้งไล่แต่พวกนี้จับมากักกั้งแล้วส่งค่ายโลกคนเพ่เลยครับ แล้วเหลือที่เดียวกันชาติเดียวกันใช้แต่ต้องต้องจับเขาค่ายครับ จิ้นกาอย่างอื่นกลักกลักนี่ต้นค่ายคนปุ้ม ว่าต้นอุบาท ไม่มีใครเคยด่ากูนะสิเนี่ยนี่กูด่าอยู่นี่ ใครซื้อกับกูตายตายว่า เหยียดแม่มด่าคนชั่วตายกัน มา หวาน เหยียดแต่แม่ไม่อย่าลืมมาโลกเคยเคยรัก ผู้หญิงทุกคนยอมจะต้องรักลูก ผู้ชายเขาก็รักลูกผู้หญิงทุกคนมารัวลูกก้าวตองตัวเองตั้งตองแต่ละคนนอนลูกตองตัวเองว่าเกิดไหมมือดีตีนดีลูกนะแต่ก็ภาวนา พอลูกก็เกิดมามือดีตีนดีเรียนดีลูกนะ ลูกก็กำลังจบวิศวะจบแพทย์จบนิติเหมือนรับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองต้นไม้เวกช่องควายนุ่นนุยจับลูกก็มาขายบันทอนอนาคตชาติ สมบัติของชาติเป็นบันทอนของเมือง นั่นก็กำลังจะได้เป็นผู้รับใช้ชาติแต่ต้นบันทอนในโลกก็เป็นกาลีอุบาทไหมครับ <coughs> อุบาทไหมครับ อ่า แล้วผู้หญิงเหล่านั้นแม่มึงไงถึงเจ็ดแปดแม่กับนี้กูยายกว้างอยู่นั่นเนี่ยเออ มันไม่ใช่แม่กูแต่เหมือนแม่กูนะครับเหมือนแม่มึงกันเนี่ยไอ้เปรตเจ็ดแปดแม่มาเจ็ดแม่ อุบาทแล้วไม่ยอมรับไอ้จัดซัด ไอ้เท่งตายว้า จัดอุบาทนี่มึงโรดกันนายเปรตนะสักวันหนึ่งมึงร่าง กูนี่เออ กูคำว่าติดคุกไม่มีไซแต่ไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวนี้มึงกำลังทำลายชาติอยู่นายเปรตนะ เด็กยิ่งที่กำลังเรียนตันจับไปใกล้เด็กผู้ชายตันเอายามามอมเมานี่ตันโรไม่ทำลายชาติกูไม่ได้ทำลายชาติทำลายอนุชนตากับชาติไหมครับ อ่า อนุชนคือกำลังของชาติอนาคตของชาติต่อไปเราต้องวางไว้กับอนุชน เมื่ออนุชนหมดคุณภาพเลยต่อไปประเทศนี้เคยเป็นรั้วชาติ เคยเป็นผู้รักษาความชอบชุกไปเลย เคยเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอาจารย์เป็นครูเป็นนักการเมืองที่มาบริหารชาติต่อไปโอเคอ่ากันมึงทำลายเราจนได้แหละเห็นแต่ลาบาปไม่คิดกูเหยียดแตกแหม มึงทำโลกเพื่อนนั่นเพื่อนทำโลกมึงลาชาติสัตว์ แตกแหมเหยียด อ่าวาน อดีตเป็นบุคคลที่มีราคากับกระทรวงต่างๆที่มีชื่อเสียงป่อว่าเกษียณเหยียดแหมมาทำตัวเป็นม้าไอ้เปรต เท่ง ไปวะ ใช่ ถ้าจะมาอ่านรายนี้ก็เลยล่ะ อ๋อกูใต้รายไหนไม่ถึงใจอ่านกูหมดที่เลย เปรต มึงร่างมา ไอ้เท่งมึงอวดดีมาหลายคำแล้วกูถามมึงว่าตำรวจคนไหนกล้าจับกูทุกคนครับ ไม่กล้าจับจับ ตำรวจไม่ใช่คนสร้างไว้จับตอมสิ่งเดียวนะกูบอกนะ สิ่งปันนี้ก็ต้องจับ ตำรวจคนใดไม่จับบุคคลประกอบผิดผิดกฎหมายออกเลยนะ ต้องจับ อ่า ตำรวจไม่ใช่คนสร้างไว้จับหมวกกันน็อกสิ่งเดียว คนทำลายชาติบอดแร่รู้เช่นนี้ถ้าไม่จับกับอุบัติ ลาออกเป็นป่านโรงเลย ปะอ้าว แต่กับกูไม่กล้าจับปันนี้ล่วงตาล่วงแน่จริงล่วงอย่าอย่าโกรธนะ ตอนเดียวกูไปพาตำรวจ แล้วกูชี้ว่าเด้ตำรวจแรงกักเก็บผู้ยิ่งเผื่อชุ่งค่ายเด้ตำรวจแรงที่กักเก็บ ยาเสพติดที่พามาค่ายโลมาก้าโลกล้านเราอยู่ตุกชัวบุงจับแต่ไม่กล้าจับจับ มึงเป็นอะไรดิ ที่บังคับตำรวจได้ราษฎรครับราษฎรนี่มันใหญ่นะเนี่ยโอ้โหลกโอ้ไอ้โบ ตำรวจก็คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ล่วงเข้าใจไหมคำว่าพิทักษ์อะไรสันติคืออะไรราษฎร์คือใครล่วงเข้าใจไหม แต่แรกขนาดหน่วยงานราชการไปรู้ปิตาประชาชนแต่ดีประชาชนมีสิทธิ์แหละครับ ก็กระจายอำนาจมาสู่ท้องถิ่นประชาชนมีสิทธิบริหารตำบลต่อไปเป็นบริหารอำเภอจังหวัดตึงประเทศ สภาสูงสุดของชาติสภาไรหลวงเขาเรียก เขาเรียกสภาผู้แทนราษฎรเข้าใจไหมไอ้พี่ บุคคลที่นั่งในสภานั้นไม่ว่าฝ่ายการหรือฝ่ายรัฐบาลนั้นคือผู้บริหารชาติประชาชนเลือกเข้าไปอ่า อ่าตัดมาเป็นสภา จังหวัดสภาเทศบาลแม่แต่อบตนี่คือการแต่ก็กระจายอำนาจมาให้บริหารอืมเข้าใจไหมประชาชนเติบโตแล้วเดี๋ยวนี้ก็ใช้ประชาธิปไตยแล้วสมัยที่ประชาชนต่อต้านอำนาจเผด็จการบทรู้ไม่รู้ยกอยู่ตรงไหนหน่วยเปรต วันนี้มาจุบมือเพิ่มจำไว้กันนะมึงไม่รักกันตายโห้งไม่ไปนะไอ้แท่งตายต่อได้ ต่อได้ กูยินดีตายให้ต่อเดียวแต่คนประเภทตึนต้องตายโห้งหมดคนเจ็ดแม่ ตายยากครับ บ้า ไอ้ท้อมาดิโอ้แล้วกูได้เทงมาเชียงตาใส่กูไอ้บ้า ไอ้เทงเออแต่ กูอยากรู้ไอ้เทงนี่มันใครอ่ะ ไอ้เทงมันเด็กพ่อเจ้นี่ ไอ้ที่เดิมๆมาล่ะมันชอบชอบชอบตอก พี่น้องเบียนมันไม่มีได้ติดเลย สมัยก่อน มันเจ้าเจ้าก็เจ็ดคนได้ที่หกเหยียดแม่มันทำไมค่อยดับบนอำเภอซ้ำเบื่อได้ตกเลยแต่บ้านเมืองติดๆก็ พอจะไม่รังพี่น้องกุ้งนึงลงกันเบียนมัน ถ้ามันไม่ได้เป็นเจ้าเจ้าก็ไม่ใช่มันตาย มันจะปอเจ้เลยเปิดควันหัวปอเจ้บ่ปอเจ้มันไม่มีจิตรักชาติใส่จานนี้ก็ให้รักแต่บัวด็อกเตอร์ไอ้ปรี เหยียดแม่ ว่า อ๋อนี่วันนี้กูต้องยืนให้เด็กมันด่านะเนี่ย ใครเสือกับกูตายคอยดู